วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถขุดเหมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ความก้าวหน้าด้านวิศวกรรมเครื่องจักรหนักที่ปฏิวัติการทำเหมืองไปอย่างสิ้นเชิง รถขุดเหมืองถือเป็นหัวใจสำคัญของเหมืองขนาดใหญ่ เพราะช่วยให้ขนดินและหินในปริมาณมหาศาลได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สำหรับรุ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือ Bucyrus RH 400 ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องกำลังขุดแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยจริง ๆ เครื่องนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ ให้กำลังถึงประมาณ 4-500 แรงม้า ทำงานหนักต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่โหดสุดๆ ได้อย่างไร้กังวล จุดเด่นอยู่ที่ บุ้งกี๋ขนาดมหึมา จุได้ถึง 45 ลูกบาศก์เมตร ขุดวัสดุได้มากถึง 76 ลูกบาศก์เมตรต่อครั้งเดียว ระบบไฮดรอลิกของรถขุดนี้ตอบสนองเร็ว และควบคุมได้แม่นยำ ช่วยให้ทำงานได้ต่อเนื่อง ลดเวลาทำงาน สูญเปล่า ตัวถังและช่วงล่างถูกออกแบบมาเสริมความแข็งแรงเป็นพิเศษ เพื่อรับน้ำหนักมหาศาลและมั่นคงในพื้นที่ขรุขระ ภายในห้องควบคุมก็ทันสมัย มีจอมอนิเตอร์ และระบบดูแลอัตโนมัติ เพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการทำงาน ปัจจุบันยังมีเทคโนโลยีอัตโนมัติ ช่วยให้การควบคุมรถขุดก้าวสู่โหมดกึ่งอัตโนมัติ ใช้งานง่ายขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น ด้วยโครงสร้างที่ทนทานรถขุดนี้จึงทำงานได้ดีในทุกสภาพอากาศ ทั้งร้อนจัดฝนตกหนัก หรือแม้แต่หนาวจัด การดูแลรักษาก็สำคัญไม่น้อย ต้องตรวจสอบและบำรุงระบบไฮดรอลิก เครื่องยนต์ และบุ้งกี๋อย่างสม่ำเสมอ โดยประสิทธิภาพระดับนี้ทำให้ Bucyrus RH 400 ช่วยให้เหมืองทำงานได้ไวขึ้น ขนแร่ออกจากเหมืองได้ปริมาณมากกว่าเดิม ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็ม ทั้งราวกันตก ระบบตัดฉุกเฉิน และกล้องช่วยมองรอบคันเพื่อปกป้องทั้งคนและเครื่องจักร รถขุดยักษ์นี้ยังเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมเหมืองแร่ให้เข้าถึงแหล่งแร่ ลึกขึ้น และสร้างเหมืองขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น จะเห็นได้ว่ารถขุดเหมืองยักษ์ใหญ่นี้เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ยกระดับวงการขุดเจาะทรัพยากร หากเพื่อนเพื่อนสนใจเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ